บริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า จำกัด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของเรา
PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า ก้าวสู่อนาคตด้วยอุดมการณ์ ด้วยความมุ่งมั่น ภายใต้แนวคิดและความเชื่อว่าความสุข ความสำเร็จ สร้างและส่งต่อให้กันได้
จากแรงบันดาลใจและความหลงไหลด้านการเกษตรมาอย่างยาวนาน การเฝ้ามองความเติบโตของผลิตผลการเกษตร คือพลังความสุขของเราที่พร้อมส่งมอบความสำเร็จให้หุ้นส่วนทุกคนทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาคอาเซียน เริ่มต้นจากนวัตกรรมการผลิตคือความสำเร็จของเราและการวิจัยจนมั่นใจได้ในประสิทธิภาพของทุกผลิตภัณฑ์ ใช้แล้วได้ผลจริงให้ผลผลิตที่คุ้มค่าประกันผลลัพธ์ได้เต็มร้อย
สร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพในระยะยาว
ระบบ โอ ที เอส พลังขับเคลื่อนผู้คนด้วยอารมณ์ คือระบบที่ทรงพลัง สาม ขั้นตอน โอ ที เอส หนึ่ง Road to Success เส้นทางสู่ความสำเร็จ เปิดโลก เปิดใจ เรียนรู้โลกกว้าง สังคม สัมผัสอิสรภาพ มองเห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ ได้เห็นโอกาสของชีวิตที่เลือกได้ โอ ที เอส สอง Learn to be a Millionaire เรียนรู้ที่จะเป็นเศรษฐี สร้าง passion สร้างเป้าหมายในชีวิต เรียนรู้ทักษะที่จะไปให้ถึงจุดหมาย กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านอย่างชาญฉลาดและด้วยความเป็นมืออาชีพ โอ ที เอส สาม Unlimited Power of Camp ปลุกพลังในตัวคุณเกิดใหม่ในร่างเดิมคือทลายทุกอุปสรรคในจิตใจดึงเอาพลังและเลือดนักสู้ออกมาใช้เพื่อแจ้งเกิดแล้วก้าวสู่ชีวิตใหม่อย่างเต็มความภาคภูมินี่คือคำยืนยันว่าระบบ โอ ที เอส ทำให้ประสบความสำเร็จง่ายได้จริง มั่นคง ที่ PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า หุ้นส่วนทุกคนคือแนวร่วมธุรกิจผู้มุ่งมั่น นอกจากแผนการตลาดและคอร์สฝึกอบรมที่มีประสิทธิภาพ เรายังติดอาวุธสำคัญด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพจากนวัตกรรมการผลิตที่ล้ำสมัยและการวิจัยที่ได้รับการยอมรับระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ Green Power กลุ่มผลิตภัณฑ์ Health Power และกลุ่มผลิตภัณฑ์ Beauty and Living Power ทุกผลิตภัณฑ์ล้วนคุณภาพสูงมีความปลอดภัยมาตรฐานสากลสร้างความประทับใจให้ผู้บริโภคอย่างสูงสุด ด้วยพลวัตแห่งความเป็นมืออาชีพด้วยทักษะของการทำงานเป็นทีมด้วยนวัตกรรมการผลิตที่มั่นใจได้ในผลลัพธ์ที่เป็นเลิศ และด้วยระบบที่พัฒนาขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพทำให้นักธุรกิจ PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมั่นคง และยั่งยืน มาส่งต่อความสุขไปด้วยกันกับเรา PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า
เพราะเราเชื่อว่าความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้